เสียงเจ้าป่า ก็คำรามกึกก้องขึ้น ทุกคนสะดุ้งเฮือก ไอ้เมฆมองภาพเบื้องหน้าราวกับเห็นพญามัจจุราช พยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนให้ตัวเองหลุดออกจากเชือกอย่างไม่คิดชีวิต หมอโชติเห็นท่าทีไม่ดี เขาปรีออกจากที่ซ่อนลั่นกระสุนใส่มันเป็นคนแรก กระทั่งมาถึงบ้านของผู้ใหญ่แสนในที่สุด
พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่แย่แล้ว เสือสมิงจ้ะข้าเห็นเต็มสองตาเลยมันตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มข้าเจอมันเข้าจังๆที่ท้ายหมู่บ้านมันกำลังสู้กับหมอคาถาคนหนึ่งอยู่จ้ะ
ฮะ จริงเหรอวะ แล้วเอ็งรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเสือสมิงอ่ะ ผู้ใหญ่แสนถามเสียงหลง แม้เชื่อว่าในวันใดวันหนึ่งไอ้เสือสมิงจะต้องโผล่หน้ามาให้เห็นแต่มันก็ไม่น่าจะโผล่ออกมาในเวลากลางวันแสกๆแบบนี้
เพราะตัวมันใหญ่มากแต่มันก็เงียบมากมันโผล่มาขวางหน้าข้ายังกะถูกผีหลอก ตามันเงี้ยลุกเป็นไฟสีเขียวเลยที่สำคัญนะมันมีตาอยู่ที่กลางหน้าผากด้วยโชคดีที่มีหมอคาถาคนหนึ่งมาช่วยข้าไว้ ตอนนี้เขากำลังสู้อยู่กับมันเขาให้ข้ารีบมาแจ้งผู้ใหญ่ว่าเสือสมิงมาถึงแถวนี้แล้ว
ไม่ต้องสงสัยอะไรอีกมีเสือสมิงเกิดขึ้นในหมู่บ้านของตนจริงๆ ผู้ใหญ่แสนรีบกลับเข้าไปคว้าปืนยาวของตัวเองออกมา เอ็งนำข้าไป ข้าจะไปช่วยหมอคาถาคนนั้น ไอ้เชี่ยวถึงกับผวาร้องโอดครวญออกมา
โอ้ยข้าไม่กล้าไปหรอกเดี๋ยวข้าจะไปบอกพี่ชดให้นะ
พี่ชดของมันก็คือนายพรานในหมู่บ้านคนหนึ่ง ที่พอมีฝีมือทางการยิงปืนอยู่บ้าง โธ่ไอ้ขี้ขลาด ไม่ต้องไปเรียก นำหน้าข้าไป เราต้องไปช่วยหมอคาถาเดี๋ยวนี้ ผู้ใหญ่แสนด่าลูกบ้านปอดแหก เพราะผ่านชดที่มันว่าเป็นแค่พรานล่าสัตว์ธรรมดาคนหนึ่ง แกจึงไม่เสียเวลาอยู่อีก ขณะกำลังจะลงจากบันไดบ้าน สายตาก็เหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาในบริเวณบ้าน ดูเหมือนเขาจะมีอาการบาดเจ็บ แขนเสื้อข้างซ้ายขาดออก เห็นเลือดไหลออกเป็นทาง ย้อมท่อนแขนข้างล่างจนแดงฉาน ไอ้เชี่ยวหันไปเห็นก็ร้องออกมาอย่างดีใจ
นั่นไงหมอคาถาที่ช่วยข้าไว้แสดงว่าไอ้เสือตัวนั้นมันตายไปแล้วใช่ไหมครับพ่อหมอ
หวัดดีพ่อผู้ใหญ่
ผู้ชายคนนั้น ยิ้มน้อยๆให้กับไอ้เชี่ยว เขาไม่ได้แสดงความเจ็บปวดมากนักยกมือไหว้ผู้ใหญ่แสน ก่อนหันไปตอบไอ้เชี่ยวว่า
มันหนีไปได้อีกแล้ว เสือสมิงตัวนี้มันเป็นเสือที่มีอาคมแก่งกล้า มีความว่องไวที่สูงมากแค่ปืนยาวกระบอกเดียวของข้ายังเอามันไม่อยู่อีกตามเคย ข้ามีมีดหมอที่มันกลัวแต่มันก็ฉลาดพอที่จะไม่ยอมเปิดโอกาสให้ข้าได้ชักมีดเลยสักครั้งหนึ่ง
อ๋อคนนี้เองหรอกเหรอ คือหมอคาถาที่มาช่วยไอ้เชี่ยวเอาไว้อะ แผลที่แขนคงโดนเสือกัดหรือโดนเสือมาเล่นงานมาแน่ๆเลยใช่ไหม ท่าทางก็เจ็บหนักเอาการอยู่นะ ผู้ใหญ่แสนรีบเชิญให้หมอคาถาขึ้นมาบนบ้าน ชี้ไปที่ต้นแขนข้างที่มีเลือดไหลโชกของเขา
โดนเล็บมันนิดหน่อยเองไม่เป็นไรหรอกได้เอาว่านดับพิษใส่เสียหน่อยเดี๋ยวก็หาย เสียดายที่ข้ายังจัดการมันไม่ได้ มันเลยหนีไปได้อีกครั้ง ข้าน่ะชื่อโชค ข้ามาจากฝั่งของเขมร
พูดพลางหมอโชติก็ขึ้นมานั่งขัดสมาธิบนระเบียง เขาล้วงห่อยาจากถุงย่ามออกมาแกะห่อออก ข้างในเป็นผงสีเขียวมะกอกกลิ่นสมุนไพรฟุ้งเข้าจมูกฉีกแขนเสื้อที่ขาดรุ่งริ่งออก เห็นรอยกรีดบนเนื้อลึกพอสมควรหมอโชติโปะผงยาลงในแผล ใช้แขนเสื้อที่ฉีกออก พันทับไว้ครู่เดียวเลือดก็หยุดไหล
เสือตัวนี้ ข้าตามรอยมันตั้งแต่ป่าฝั่งของเขมร มันกัดเมียข้าตาย ข้าจึงตั้งใจจะมาตามล่ามัน วันนั้นข้าไม่ทันระวังตัว ไอเสือตัวนี้มันเข้ามาทำร้ายข้า เมียข้าเข้ามาขวางทางมัน เลยโดนมันกัดตาย ถ้าไม่ได้แก้แค้นมัน ข้าคงตายตาไม่หลับแน่ ข้าตามรอยมันมานานแล้ว แต่เพราะมันเป็นสมิงอาคมที่มีฤทธิ์พอตัว สามารถออกล่าเหยื่อแม้แต่ในเวลากลางวัน ร่องรอยของมันบอกให้รู้ว่ามันมุ่งหน้ามาที่นี่เสียแต่ว่าข้าไม่รู้ว่ามันเป็นใคร ข้าอยากจะร่วมมือกับผู้ใหญ่กำจัดมันด้วยอีกคนนึง
ข้าดีใจที่หมอโชติจะมาช่วยพวกเรา เราจะต้องเร่งควานหาไอ้เสือสมิงว่ามันเป็นใคร ข้าว่ามันต้องอยู่ในหมู่บ้านข้าเนี่ยแหละ ในหมู่บ้านข้าน่ะมีคนที่น่าสงสัยเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน จะต้องหาทางเอาตัวมันมาพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นเสือสมิงตัวนั้นจริงๆหรือเปล่า
มีคนที่น่าสงสัยงั้นหรือ พิสูจน์ได้ไม่ยากหรอกผู้ใหญ่ ข้ารู้นิสัยมันดี ไอ้เสือตัวเนี่ยมันตัวใหญ่มากและตะกะ มันเลยกินจุ ทนหิวไม่ได้นานหรอก ถ้าหิวเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะออกล่าเหยื่อกินทันที ถ้าหาเหยื่อมาล่อมัน พอมันหิวมันก็จะกลายร่างมากินเหยื่อข้าท่องคาถาเร่งให้มันกลายร่าง แล้วจะหาทางแทงมีดหมอใส่มันเอง
ดีละ คราวนี้ไอ้เสือสมิงจะต้องถูกกำจัดลงเสียที ไอ้คนที่ข้าสงสัย มันปลูกกระท่อมอยู่ท้ายหมู่บ้านนี่เอง จากนั้นผู้ใหญ่แสนจึงวางแผนกำจัดเสือสมิงร่วมกับหมอคาถา ทุกคนยังพุ่งเป้าสงสัยไปที่ตัวสองแม่ลูกดังนั้นไอ้เมฆและยายสาจึงถูกกดดันให้ยอมทำตามที่ผู้ใหญ่และชาวบ้านต้องการ คืนที่จะลงมือทำผู้ใหญ่แสนได้ให้คนไปนำตัวไอ้เมฆมามัดติดกับหลักที่ปักไว้กลางลานของหมู่บ้าน เพื่อรอเวลาให้มันกลายร่าง แล้วเอาลูกวัวมาผูกไว้ใกล้กันเพื่อกระตุ้นความหิวกระหายของมัน เสือสมิงเวลาหิวมันจะควบคุมตัวเองไม่ได้ต้องหาทางดิ้นรนออกมากินเหยื่อ ล่วงเข้าสู่ยามวิกาลทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความมืดเสียงลูกวัวร้องครวญครางดังแว่วมา พระจันทร์ข้างขึ้นพอมองเห็นกลางลานได้รางๆ ผู้ใหญ่แสนและชาวบ้านที่ใจกล้า พร้อมกับหมอคาถาซุ่มมองอยู่ในเงามืดไอ้เชี่ยวทำหน้าที่ควบคุมตัวยายสา ไม่ให้คลาดสายตาอาวุธในมือของทุกคนเตรียมพร้อมที่จะยิง หมอโชติบริกรรมคาถาเร่งให้เสือสมิงออกมาโดยไว ขณะกำลังบริกรรมคาถา ร่างที่กลางลานก็เกิดสั่นสะท้านขึ้นมาไอ้เมฆมีท่าทีกระวนกระวายคล้ายอยากจะดิ้นรนให้หลุดพ้นจากพันธนาการทุกคนใจเต้นแรงจ้องมองไปที่กลางลาน เฝ้ารอเวลาคนจะกลายร่างเป็นเสือ
ท่าทางมันจะกลายร่างแล้ว มันคงทนหิวไม่ไหว
ตาสมกระซิบบอกผู้ใหญ่แสนอย่างกระยิมใจ ด้วยคิดว่าจะต้องกำชัยเหนือเสือสมิงได้อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้คนที่ถูกต้องสงสัย ได้ถูกมัดเอาไว้แล้ว ทว่าทันใดนั้นเอง เสียงเจ้าป่า ก็คำรามกึกก้องขึ้น ทุกคนสะดุ้งเฮือก ตกตะลึงกันตาเหลือก เพราะเสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากกลางลานแต่ดังมาจากร่างที่ย่างกลายออกมาจากเงามืด ด้านหนึ่งอย่างช้าๆ จ้องตาสีเขียวทั้งสามของมัน ไปยังร่างของมนุษย์ที่ถูกมัดไว้กลางลาน มันไม่ได้สนใจลูกวัวแต่ประการใด เนื้ออะไรจะอร่อยเท่าเนื้อคน ไอ้เมฆมองภาพเบื้องหน้าราวกับเห็นพญามัจจุราช พยายามกระเสือกกระสนดิ้นรนให้ตัวเองหลุดออกจากเชือกอย่างไม่คิดชีวิต หมอโชติเห็นท่าทีไม่ดี เขาปรีออกจากที่ซ่อนลั่นกระสุนใส่มันเป็นคนแรก มันหันควับมาทางคนยิงร้องคำรามกระโจนตะปบหมอโชติจนล้มลง ปืนหลุดจากมือมันขย่ำขมเขี้ยวลงบนท่อนแขนที่ยกขึ้นกันใบหน้าสะบัดหัวไปมาหมอโชติร้องลั่นลาน ผู้ใหญ่แสนได้สติกระหน่ำยิงใส่เสือจนปืนกระสุนหมด ชาวบ้านคนอื่นยิงตามชนิดไม่นับ เสียงปืนดังหูดับตับไหม้ แม้ถูกกระหน่ำยิงแต่ลูกปืนไม่ได้ทำอันตรายแก่มัน มันปล่อยคมเขี้ยวจากท่อนแขนของหมอโชติหันมากระโจนใส่ผู้ใหญ่แสน ตะปบอุ้งเล็บลงบนหลังกระชากเนื้อขาดเป็นร่องผู้ใหญ่แสนร้องเสียงหลงชาวบ้านต่างลนลานบรรจุกระสุนปืนมือเป็นระวิงหมอโชติกัดฟันข่มความเจ็บปวดใช้มือข้างที่เหลือชักมีดจากเอวรวบรวมเรี่ยวแรงทะยานขึ้นขี่หลังเสือปักมีดลงบนกลางหัวของมันจนมิดด้าม พร้อมท่องคาถาสำทับ เสือร้ายส่งเสียงร้องดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน มันล้มลงนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่ง ก่อนค่อยๆกลายร่างเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครรู้จัก สถานการณ์เลวร้ายคลี่คลายลงทันที หมอโชติหอบหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อย ประคองตัวเดินไปหาเอื้อมมือไปจับใบหน้าของผู้ชายคนนั้นยกขึ้นดู
ไอ้ขาม
เขาอุทานออกมา จ้องมองใบหน้านั้นอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทุกคนต่างถอนหายใจยาวๆอย่างโล่งอก รีบเข้ามามุงดูสมิงร้ายที่ตอนนี้ได้หมดลมหายใจไปแล้วเสียงฮือฮาดังขึ้นรอบลาน วิจารณ์กันให้เซ็งแซ่ว่าที่แท้เสือสมิงไม่ใช่คนจากฝั่งไทย หลายคนหันไปทางเมฆที่ถูกจับมัดไว้กลางลาน จ้องมองอย่างสงสารและเห็นใจ ขณะนี้ทั้งเมฆและยายสาได้พ้นข้อกล่าวหาไปแล้วผู้ใหญ่แสนเดินกระโผกกระเพกไปเอ่ยคำขอโทษต่อเมฆ และปลดเชือกออกจากลำตัวด้วยมือของตนเอง ข้าขอโทษจริงๆที่ข้าเข้าใจผิดและกล่าวหาล่วงเกินยายสากับลูก เมฆกับยายสาต่างน้ำตาคลอรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ดีใจที่คนในหมู่บ้านได้รู้ความจริงกันเสียที ว่าที่แล้วมาคนในหมู่บ้านไม่ได้ตายเพราะฝีมือของพวกตน เมฆพยักหน้ารับคำขอโทษ ข้าดีใจนะ ที่พ้นข้อกล่าวหาไปได้ ต่อไป ข้ากับแม่จะได้อาศัยอยู่ที่นี่อย่างสงบสุขเสียทีอ่ะ ไม่ต้องโดนรังเกียจอีกต่อไป ร่างเสือสมิงถูกหมอโชติทำพิธีสะกดวิญญาณ และให้ชาวบ้านนำไปฝังดินภายในคืนนั้นเลย แกเป่าคาถาใส่แขนข้างที่ถูกเสือกัดจนคลายความเจ็บปวดลง ดามท่อนแขนด้วยไม้ไผ่ เอาผ้าคล้องไว้ที่คอ ใส่ยาที่แผลให้ผู้ใหญ่แสนบรรเทาอาการเจ็บปวด จากนั้นก็กล่าวอำลาเพื่อจะกลับไปยังฝั่งเขมรในวันพรุ่งนี้
ข้าได้แก้แค้นให้กับเมียข้าจนสำเร็จแล้ว ที่แท้ไอ้เสือสมิงตัวเนี่ย มันคือนายพรานคนหนึ่ง ที่เมื่อก่อนข้าก็เคยรู้จักกัน แต่มันคงโดนอาคมเข้าตัวจนกลายเป็นเสือสมิงไป ข้าดีใจที่กำจัดมันลงได้ จากนี้ไปใจของข้าก็จะพ้นจากความแค้นนี้เสียที กลับไปที่นู่นแล้วข้าจะบวชตลอดชีวิต เพื่ออุทิศผลบุญให้กับดวงวิญญาณของเมียข้าและไอ้ขาม
อนุโมทนาด้วยนะหมอโชติ ขอบคุณพ่อหมอมากๆที่มาช่วยกำจัดไอ้เสือสมิงให้พ้นไปจากหมู่บ้านของข้า ขอให้พ่อหมอเดินทางกลับไปอย่างปลอดภัย วันรุ่งขึ้นหมอเขมรก็ได้เดินทางกลับบ้านของตัวเองด้วยหัวใจที่แช่มชื่นเบาสบาย ทุกคนต่างแยกย้ายกันไปดำเนินชีวิตตามปกติ หมู่บ้านห้วยหินก็กลับเข้าสู่ความสงบสุขดังเดิม เยสาและเมฆ ไม่มีใครติดใจว่าเป็นเสือสมิงอีก เมฆสามารถรับจ้างทำงานในหมู่บ้านได้ตามปกติ และมีรายได้มาเลี้ยงตัวเองและแม่ เยสาพบปะกับชาวบ้านบ่อยขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อย ค่ำคืนวันพระจันทร์เต็มดวงเวียนมาถึง ร่างผายผอมของเมฆยืนจ้องมองออกไปนอกหน้าต่าง ด้วยท่าทางที่ครุ่นคิด สักพักร่างของเขาก็เริ่มสั่นสะท้านขึ้นทีละน้อย เยสาที่คอยมองดูรีบพูดขึ้นว่า
คราวนี้อย่าไปกินสัตว์ใหญ่อย่างวัวเข้าอีกล่ะ ไมเคิล กินแค่พวกกบเขียดกระรอกกระต่ายในป่าก็พอ กินแค่นี้เราก็อยู่กันได้ ไม่จำเป็นต้องกินให้อิ่มจนเกินไป คราวก่อนที่บ้านของตาสมฉันกลัวถูกจับได้แทบแย่ ดีที่เสือมันร้องขึ้นซะก่อน เราข้ามน้ำข้ามทะเลมากันไกล จะอยู่ที่นี่ไปจนตลอดชีวิต ไม่คิดจะไปไหนอีกแล้วฉันเหนื่อย
เมฆหันมาพยักหน้ากับเยสา สบายใจได้ป้าซาร่า ผมจะไม่เผลอไปทำแบบนั้นอีก ป่านี้ อบอุ่นและสุขสงบดี เหมาะกับคนแบบเราจริงๆชายผู้เดินทางมาไกลจากอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทร หันไปมองดวงจันทร์เต็มดวงที่ใสสว่างตามเดิม ใบหน้าของเขาเริ่มยื่นยาวออกเขี้ยวยาวขาว โผล่พ้นมุมปากทั้งสองข้าง ขนตามตัวงอกยาวขึ้นเรื่อยๆ จนปกคลุมไปทั่วทั้งตัว มือสองข้างกางออก เห็นเล็บงอกยาวแหลม ครบทั้ง10 นิ้วยายสาเองก็กำลังจะกลายร่างเช่นเดียวกัน แสงจันทร์ส่องกระทบร่างปีศาจหมาป่าสองตัว ที่พากันกระโจนออกนอกหน้าต่าง หายเข้าไปในดงทึบ โลดแล่นออกไปหากิน คู่กันอย่างหรรษา